สวัสดีครับ ผมเซลแอมจากตี๋รถสวยนะครับ วันนี้เราจะพามาชมเจ้า Mitsubishi Mirage กันนะฮะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ นี่ด้านหน้าตัวรถนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะฮะ ตัวนี้มีสเกิร์ตให้รอบคันครับผมคันนี้ครับ ไฟหน้าสว่างมากครับคันนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปชมทางด้านข้างตัวรถกันบ้างดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชมทางด้านข้างตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้เราให้แม็กด้วยครับ แถมแม็กมาให้เป็นแม็กแต่งขอบ 14 นะฮะ สวยงามมากครับ แล้วก็กระจกข้างนะฮะ ติดไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับ ตรงกระจกข้าง สังเกตร่องรอยตัวรถได้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนอะไรที่เป็นแบบรอยแผลให้ดูน่าเกลียดเลยนะฮะ ในคันนี้สวยงามมากครับ สีสดใหม่มากครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวต่อไปเราไปชมทางด้านหลังตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับ ครับผมและนี่เรามาชมทางด้านหลังตัวรถกันบ้างนะครับ เหมือนที่ผมบอกครับมีสเกิร์ตรอบคันครับ ตัวนี้มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะฮะตัว5ประตูนี้ว่าเป็นยังไง ครับผมทางส่วนนี้คือพื้นที่เก็บของนะครับ สังเกตได้เลยว่าพื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยฮะแล้วเบาะยังสามารถพับเพื่อเพิ่มช่องเก็บของได้อีกนะฮะส่วนตรงนี้นะฮะทางด้านใต้นี้ก็จะเป็นที่เก็บ ยางอะไหล่นะครับเผื่อแบบว่ายางแตกหรือว่าอะไรสามารถเปลี่ยนได้นะฮะตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้เองเลยครับผม มาดูภายในตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าครับสังเกตได้เลยครับเครื่องสวยมากแทบไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยครับแล้วก็ร่องรอยตรงช่วงน็อตก็ไม่มีการแกะกันแงะแน่นอนครับผมมีรอย color mark จากโรงงานมาด้วยนะฮะตัวนี้ มีมอก.ให้ครับผมแปะมาเลยสนิทอยู่เลยนะฮะตรงผ้าข้างบนตัวเครื่องก็ไม่ขาดนะครับและเดี๋ยวต่อไปเราไปชมภายในตัวรถกันบ้างดีกว่าครับผมแล้วเรามาชมภายในตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับสามารถกดปรับได้จากตรงนี้เลยครับส่วนทางด้านวิทยุครับเป็นแบบทัชสกรีนนะฮะตัวนี้แอร์เป็นแบบหมุนนะฮะสามารถหมุนได้เลยนะครับตัวนี้ เกียร์เป็นระบบแบบออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ฮะมีแอร์แบ็กให้2จุดครับ2คู่หน้าครับผมทางด้านข้างนะฮะมีที่วางแก้วน้ำให้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งเลยนะฮะเบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังนะฮะเดี๋ยวเราไปชมที่นั่งของผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าครับครับแล้วเราก็มาชมที่นั่งผู้โดยสารกันต่อดีกว่านะครับทางนี้ที่นั่งสบายมากครับกว้างมากเลยนะครับสามารถยืดขาได้เลยผมความสูง185 เซนนะฮะสังเกตได้เลยรถกว้างมากหัวผมยังไม่ถึงเพดานรถเลยนะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำของด้านหลังครับมี1จุดครับผมแล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็มาดูที่เบาะกันบ้างดีกว่าครับเหมือนข้างหน้าเลยฮะเบาะสวยงามมากครับผมไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแกะรอยขาดจากเบาะเลยนะฮะตัวนี้ แล้วเบาะตัวนี้ยังสามารถพับได้แบบที่ผมบอกครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของจากทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคาเจ้าตัว Mitsubishi Mirage ตัวนี้กันดีกว่านะครับผมครับผมแล้วเรามาสรุป Mitsubishi Mirage 1.2 GLX Dynamic Shield ตัวนี้กันดีกว่านะครับราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 598,000 บาทนะฮะตัวนี้คุ้มมากครับเพราะรถใหม่มากฮะเจ้าตัวนี้วิ่งมาเพียงแค่ 6,000 โลเท่านั้นเองครับรถได้แบบว่าใหม่มากๆเลยครับรถตัวนี้อยู่ที่ปี 21 นะฮะแล้วถ้าสนใจตัวอื่นสามารถติดต่อเซลล์อ้ำได้นะครับแล้วก็หรือติดตามเพจตี๋รถสวยจากทาง Facebook หรือว่าตี๋รถสวยจากทาง YouTube ติดต่อผมเซลล์อ้ำที่เบอร์ 062 ครับ 707 ครับ 6669 ครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ